เจริญสุขเจริญธรรม <coughs> ญาติโยม ที่ติดตามธรรมยตาเพื่อการศึกษาทุกท่านทุกคน ตอนนี้ได้เดินทางจากวัดไผ่หิน มาฉัน มาฉันเจ้าที่วัดสวนดอกนะบิณฑบาตเรียบร้อย ได้ภัตตาหารพอฉันก็มาแวะพักฉัน ภัตตาหารที่วัดสวนดอกซึ่งอยู่ใกล้ โรงพยาบาลมหาราชเชียงใหม่นะ วัดสวนดอกนี้เป็นวัดที่มีความสำคัญ ของของจังหวัดเชียงใหม่อีกวัดหนึ่งเนาะนอกจากวัดสุเทพแล้วก็คือวัดสวนดอกแห่งนี้ อ่าแล้วก็อีกหลายๆวัดสถานวัดสวนดอกแห่งนี้ อ่าพระเจ้ากือนาเนาะธรรมิกราช อ่าพระเจ้ากือนาธรรมกือนาธรรมิกราชได้ ได้พระราชทานอุทยานหรือว่า อ่าสวนอ่าสวนดอกไม้ สวนดอกไม้ซึ่งเต็มไปด้วยดอกไม้ไม้พยอมนี่นะเป็นไม้ยืนต้นที่มีกลิ่นหอม อยู่ในบริเวณนี้สมัยก่อนตอนนี้ก็ยังมีหลงเหลืออยู่ห้องเนาะ ไปไว้สร้างเป็นวัด สร้างเป็นวัด ในรัชสมัยของพระองค์ ก็ได้สร้างพระเจ้าเกาตื้อด้วยสร้างอย่างอยู่หลายอย่างเนาะสถานญาติโยม <coughs> วัดสวนดอกแห่งนี้ก็มี ความสำคัญทางยุทธศาสตร์ทางการพัฒนาหลายอย่างเป็นวัดพัฒนาตัวอย่างปี สองพันห้าร้อยเก้า เป็นวัดพัฒนาตัวอย่างของ ของภูมิภาคล้านนาภาคเหนือของเราพัฒนาวัดวาอารามต่างๆจะพัฒนาก็ต้องมาดูแบบอย่างจากวัดสวนดอกเป็นหลัก วัดสวนดอกหรือว่าวัดบุพารามเนาะบุพาก็ดอกไม้ซะ ต่อมาก็เลยเรียกว่าเป็นวัดสวนดอกนะ หรืออีกนามหนึ่งก็ว่าบุพาราม วัดสวนดอกนี้นะตั้งอยู่ที่เลขที่หนึ่งสามเก้าถนนสุเทพ ตำบลสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ ในเขตเทศบาลนครเชียงใหม่หากจากประตูสวนดอกไปทางทิศตะวันตกประมาณหนึ่งกิโลเมตร เนื้อที่ของวัดมีอยู่สามสิบห้าไร่สองงานสี่สิบสี่ตารางวา สังกัดคณะสงฆ์มหานิกาย วัดสวนดอกเป็นวัดที่พระเจ้ากือนาธรรมิกราชกษัตริย์ลำดับที่หกของราชวงศ์เมงลาย อาณาจักรล้านนาในสมัยนั้นเป็นผู้ทรงสร้างขึ้น ซึ่งถือเป็นวัดมังลาย มังลายเป็นผู้สร้าง ผู้ทรงสร้างซึ่งถือเป็นวัดมังลายอาณาจักรล้านนา เป็นผู้ทรงสร้างถือเป็นวัดที่สำคัญอย่างยิ่งในสมัยนั้น ที่สำคัญยิ่งในสมัยนั้นสาเหตุที่พระองค์ทรงสร้างเพราะศรัทธาในพระพุทธศาสนา อีกทั้งนะ เป็น สถานที่อยู่และปฏิบัติธรรมของพระสงฆ์พร้อมกับ พร้อมกันนั้นก็เป็นที่พุทธศาสนิกชน ได้ใจเป็นสถานที่ทำบุญและประกอบพิธีกรรมต่างๆตามประเพณีของชาวพุทธโดย วัดสวนดอกได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อพุทธศักราชหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง ได้พัฒนาจนเจริญรุ่งเรืองเนาะมาทุกยุคทุกสมัย เป็นที่ห้ำเฮียนเติงปริยัติและก็ด้านการปฏิวัติบัติ ปริยัตินี่ก็คือมีการ การเฮียนบาลีเฮียนนักธรรมที่วัดสวนดอกแห่งนี้ อดีตเดิมสมัยก่อนโอ้พระสงฆ์องค์สังฆเจ้านักหนาปะปานสถา ปัจจุบันนี้ก็อาจจะลดจำนวนลงไป ได้เป็นสถานที่ เฮียน ในต่างโลกของพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าเนาะระดับปริญญา ปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกก็มาห้ามเฮียนกันที่นี้ อันนี้กูของเจ้าเมืองกาของอย่างต่างๆในสถาน พระราชายา เจ้าดารารัศมีก็อยู่นี่นี่สถาน เจ้าเนาะ กูเจ้านายฝ่ายเหนือนี่ กูเจ้านายฝ่ายเหนือเป็นอนุสาวรีย์ซึ่งบรรจุ อัฐิของอดีตเจ้าผู้ครองนครเชียงใหม่ทั้งเจ้า ทั้งเก่าเก้าพระองค์ พระราชยาเจ้าดารารัศมีในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รวมทั้งอัฐิของ เจ้านายผู้ถือกำเนิด โดยตรงจากเจ้าหลวงเชียงใหม่นี่ คือกูกูนี้เนาะเจ้าท่า มาแอวเชียงใหม่ก็แวะมานะแวะมาพอมาดูมาชมศิลปะ วัฒนธรรมต่างๆที่มีอยู่ในวัดโอ้ลูกเณร ลูกเณรน้อย ลูกเณรน้อย นี่เณรน้อยก็มา โอ้ลูกหมาน้อย <laughs> เอาละตันเจ้านายละ เออเณรน้อยเป็นตาดีนะฮัก เข้าไป อ่านี่พระเจดีย์ก็เป็นเจดีย์องค์ใหญ่เนอะสตาเอามาสักการะปูชาเนอะ สาธุเอาบุญเนอะสาธุสาธุเนอะ สาธุเอาบุญด้วยกัน วัดสวนดอกเชียงใหม่ อาจารย์ชัดวลีพามาเที่ยวแล้วเนอะวัดสวนดอกนะ วัดสวนดอกท่านอาจารย์ชัดวลี อ่าตอนนี้เดินทางไป โอ้ยโอ้ยโอ้ย เดินทางไปจังหวัด สุพรรณบุรีแล้วเนาะหลาน หลานเบาได้เสียชีวิตไป โยมอาจารย์ที่ติดตามดูแลอาตมาจากนครพนมมาถึง พิษณุโลก พระธาตุเจดีย์ขนาดใหญ่ ดูจากมุมนั้นดูจากมุมนี้ อ่าสวยงาม ขอญาติโยมเปิดมานั่งสมาธิปฏิบัติ ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงของการ บูรณะซ่อมแซมเนาะ องค์พระธาตุ ซ่อมสีซ่อม ปิดทอง พระภิกษุสงฆ์องค์สามเณรเจ้าเกาะเฮียนที่นี่นะสถา จุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาลัยสงฆ์ นครเชียงใหม่ สถานที่ตั้งของวิทยาลัยสงฆ์นครเชียงใหม่ ลูกพระลูกเณรก็มาห่ำมาเฮียนตึง บาลีบาลีตึงนักธรรมแล้วก็ ระดับมัธยม ก็มีเฮียนที่นี้นะ บรรยากาศร่มรื่นวัดสวนดอก หลายๆคนอาจจะบ่รู้จักวัดนี้นะท่าน หลายคนอาจจะบ่รู้จัก รู้จักแต่ว่าบ่เคยเข้ามาเนาะ รู้จักแต่บ่เคยเข้ามาร่มรื่นนะบรรยากาศร่มรื่น ร่มรื่นสวยงาม อยากเชิญชวนศรัทธาญาติโยม สาธุชนทั้งหลายได้มีโอกาสมาแอ่วที่วัดแห่งนี้ จะได้มาหัน ความสวยงามอลังการของวัดเนะ สวยงาม วันนี้ถือโอกาสได้ได้ปั๊มมาแอลด้วยเป็นการพักผ่อนไปในตัวด้วย อ่าเนื่องจากว่าเดินโหมมาหลายวันละเนาะ แต่ว่าก็เดินขึ้นดอยอ่าวันนี้ก็ถือโอกาสว่า ให้รางวัลในการเดินทางของตัวเอง อ่าได้เป็นวันพักผ่อนของ ได้เป็นวันพอได้หายใจพอได้พักผ่อนเนาะ พักผ่อนพักผ่อน วิหารหลวงวัดสวนดอก อ่าเดี๋ยวจะปาออกทางหลังสายนี้บอกเคยออกกันเถอะ ลองเดินพอ โอ้นี่ไงดอกพิกุล ดอกพิกุลที่หอม ดอกพิกุล โอ้อาคารหลังนี้สร้างยังไม่ได้ใช้ สถาบันวิทยาบริการ มหาวิทยาลัย จุฬาลงกรณ ราชวิทยาลัยวิทยาเขตเชียงใหม่ อ่านี่ก็เป็นโรงเรียนบาลีสาธิตศึกษา อ่าจังหวัดเชียงใหม่เนาะ อ่าโรงเรียน บาลีสาธิตศึกษานี่ก็ จะส่งนักเรียนไปเรียนที่สถาบันธรรมาภิวัฒน์ด้วย อ่าซึ่งท่านอาจารย์สาธิตก็จะรับประมาณสามสิบรูป อ่าต่อครั้งต่อเทอม อ่าก็มีความรู้หลากหลายเนาะ เรียนบาลีสาธิตมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตเชียงใหม่ อ่า มหกถึงมสี่ อ่า ค่าเล่าเรียนฟรี ฟรีฟรีค่าเล่าเรียน ฟรีค่าเล่าเรียน ฟรีค่าเล่าเรียน สาธุโยมแม่ วิหารพระเจ้าโกตือเอาเด็กกะพระเจ้าโกตือกันนะ วิหารหลวงพระเจ้าเก้าตือเนาะ พระพุทธปฏิมาที่เป็นทรงของเป็น ศิลปะแบบล้านนาที่งดงาม เป็นพระพุทธรูปที่ พุทธโสธรเนาะก็ของ ภาคกลางพระพุทธชินราชก็เช่นเดียวกันอันนี้คือภาคเหนือของเรา สวยงามมากสถาน สวยงามมาก พระพักตร์ที่เอิบอิ่ม ใจดีเหมือนกับ คนเหนือเนาะพระเจ้ากือนาธรรมิกราช ที่ได้ทรงถวายพระราชอุทยานและก็ได้สร้าง พระเจ้าเกาตื้อเนาะซึ่งเป็นศิลปะล้านนา ภายใน วิหารเนาะพระวิหารก็มีจิตรกรรมฝาผนังที่แสดงถึงวัฒนธรรมประเพณีของทางล้านนาของเรา ทางเหนือของเรา ศรัทธาญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลายถ้ามาเชียงใหม่เนอะ ได้ได้มาแอวดู ความงดงาม ได้มากราบมาขอพรจากพระเจ้าเกาตื้อ อันนี้คือทรงรูปแบบของล้านนาของทางเหนือของเรา ขอพรจากพระเจ้าเกาตื้อพระเจ้าทันใจ อ้าวก็ได้ปามาเยี่ยมชมวัดสวนดอก เดี๋ยวจะไปวัดพระสิงห์ต่อเนอะ ไปวัดพระสิงห์ต่อ ถือโอกาสปามากราบปามาไหว้ปามาสาบาได้มาก็เอาภาพส่งไปให้สถานเนาะ เอาภาพส่งไปให้สถานได้หู้ได้หันได้ดูได้ชม ได้ชมได้ดูได้หู้ได้หัน ดอกบัวดอกน้อย ดอกบัวดอกน้อย เอาไว้บูชา บูชาบูชาพระพุทธ พระธรรมพระสังฆรัตนะที่นี่ ดอกบัวดอกน้อยอยู่ในกระถาง อาตมาเปรียบเทียบชีวิตของตัวเองเป็นเหมือนดอกบัวดอกหนึ่งที่ ที่เกิดมาเพื่อจะบูชา บูชาพระพุทธ บูชาพระพุทธเจ้า ทำสร้างสมคุณงามความดีทุกอย่างเนาะคิดถึงเรื่องนี้ อ่า อ่าญาติโยมตอนนี้ก็คือจะจะออกวัดละ อ่าวิหารพระเจ้า เก้าตื้อหน้าทางทิศตะวันออกที่ เดินเข้ามาก็ถ้าเป็นทางทางด้านนี้ อ่าเป็นหน้าวัดเนาะ <coughs> อ่าญาติโยมทั้งหลาย มีโอกาสได้มาเยี่ยมชมมาเที่ยววัดสวนดอกเด้อ สวนดอก สวนดอกอำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ ละจะทะลุออกทางนี้